บ้านครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้ไปดูการเกี่ยวข้าวของ รถของพี่สมหมาย3คันเนาะ
ครับ
ที่กลางนา <coughs> ก็ได้พูดถึงจุดเริ่มต้น ของพี่สมหมาย ตอนนี้เราพากันกลับมาที่บ้าน
ครับ
มาดูว่าไอ้ที่ว่า แรกๆเลยอ่ะ นอนในกระต๊อบอะกระต๊อบมันเป็นยังไง
ที่อยู่
นี่ครับกระต๊อบ
ก็ใครไปใครมาเขาก็ถามว่าโอ้ทำไมไม่ปลูกตะติงมาอยู่กับล้าวไก่
ครับ
มาอยู่เป็นกระท่อมแบบนี้เลยเริ่มแรก
ครับ ครับ
ตอนที่ทำรถไม่ใช่รถเกษตรรถยี่ห้ออื่น
เป็นรถแบรนด์อื่นเป็นรถแบรนด์อื่น
รถยี่ห้ออื่น พอทำก็มาหลายปี ก็ ชีวิตก็ไม่เปลี่ยน พอหลังจากนั้นเราก็เข้าไปหาพระ
อืม
ว่าทำยังไงหลวงพ่อ ผมจะซื้อรถใหม่เนี่ยผมจะไปซื้อตรงไหน เขาก็นั่งดูดวง ก็ดูให้เดี๋ยวกูดูให้ ก็ดูบอกมึงต้องขึ้นเหนือ
อืม
แล้วก็ขึ้นเหนือเนี่ยมันตรงไหนมีรถหลวงพ่อว่างั้นเขามีแต่ไปทางใต้หลวงพ่อให้ไปเหนือเนี่ย เราก็ว่างั้น
อืม อืมอืม
เนี่ยมีแต่ทางใต้เนี่ยเขาผลิตรถเยอะแยะมากมาย
อืมอืมอืม
ถ้าไปทางเหนือบริษัทมันอยู่ตรงไหนหลวงพ่อ
อืม
มึงไปเลยพี่โลกเกษตรพัฒนาเอาว่างั้นเอา
อืม อืม
ผมเชื่อหลวงพ่ออ่ะไป ก็ไปเจอ ไปที่โรงงานเจอ ท่านเฮีย เจ้าของโรงงาน
ครับ
ก็ไปเจอกันก็คุยกัน ก็ถูกคอกัน มีเงินก็ไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ สมัยนั้น20 กว่าปีแล้วจะหามาจากไหนอะ
ครับผม
ชีวิตเรา
ครับผม
เริ่มต้นแล้วก็เกิดมาก็มาดูก็เอามา1
ครับ
คัน
ครับ
ก็ซื้อมา1 คันเป็นคันที่2
ของไอ้หนุ่มไวไฟ
ของไอ้หนุ่มไวไฟคันที่ 2คันที่ 1อยู่บางกระทุ่ม
ของไอ้หนุ่มไวไฟ
<coughs> พิโลก
ครับ
แล้วคันที่2นครสวรรค์พยุหคีรี
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้อมา
ครับ
พอได้ประมาณเกี่ยวคราวหนึ่ง
ครับ
เฮ้ยดีนี่หว่า ก็กลับไปซื้ออีก1 คัน
ครับ
ก็ได้แค่คราวเดียวได้ไป1,000 หรือ 2,000 ไร่
ครับ
2,000 ก็ไร่เฮ้ยดีนี่หว่า
ครับ
แล้วช่วงนั้นน้ำมันก็ไม่แพงเราเหลือเยอะ
ครับ
เมื่อสมัยนั้น
ครับ
เดี๋ยวก็อยู่ได้ทีนี้มาอีกครั้งที่2ไปสั่งซื้อมาก็ว่าจะเอาคันเดียว เลยก็ทางบริษัทเกษตรพัฒนาบอกเอาไป2 คันเลยว่างั้นเอา2 คัน ซื้อมา2 คันเลยจริงๆ
อืม
นะพอซื้อ2 คันแล้วเอ้ย มันดีนี่หว่างานเข้าเยอะผลผลิตอะไรเหลือได้กำไรซื้อไร่ซื้อนาได้นี่หว่า
ครับ
เดี๋ยวจะปลูกบ้านสักหลังนึง
ครับ
ไปซื้อมาใหม่อีก
ตอนนั้นผมจำได้ว่านา300กว่าไร่
ครับซื้ออะไร
ตอนนี้เพิ่มมายัง
ก็เพิ่มได้300กว่าเศษ 300กว่าไร่
อ่า ครับ
เลยก็เอาพอละ
ครับ
ก็พอ
ก็จาก
ก็เดี๋ยวก็เราต้องมา
จาก จากอยู่จากอยู่กระต๊อบจากอยู่กระต๊อบ
มีบ้านมีช่องจากอยู่กระท่อม จา กรถเราซื้อของแบรนด์อื่นมาเราซื้อแบรนด์อื่นมานี่เราก็วิตกเจ๊ง
แบรนด์อื่น
เขาบอกว่าแต่ใคร อยากรวยเขาบอกว่าถ้าซื้อที่ดินมันไม่ละลายเขาบอกถ้าใครซื้อรถเนี่ย มันไม่มีใครรวยก็ผมก็
อืม
มาลองดูสิ
ครับ
ว่าจะทำอย่างไรเลยก็หันเข้าไปเกษตรพัฒนา
ครับ ครับ
หันเข้าไปเกษตรพัฒนาก็ที่ความตั้งใจและความหวังไว้
ก็เจอไอ้หนุ่มไวไฟ
เราก็เจอไอ้หนุ่มไวไฟก็ ทาง ของเราก็
ครับ
สมใจแล้วที่ว่าเราคิดไว้
ครับ
หรือว่าหนึ่งเราก็มาคิดว่าบุญวาสนาหรือเป็นรถของเกษตรพัฒนาไว้เนี่ย
มันเกื้อกูลกัน มันเกื้อกูลกัน
ชนะสาของเรามันตรงกับของเกษตรพัฒนาเลยก็มาใช้กันว่า
ครับ ครับ ครับ
เกษตรพัฒนามันไปทั่วโลกมาแล้วนี่หว่ามาตรฐานจริงนี่หว่า20 กว่าปีแล้วครับ
24 ปีนะครับ
24 ปี24 ปีในเครื่องบนแล้วก็เราก็อยู่จากกระท่อมนี้ก็เปลี่ยนสภาพไปได้ปลูกบ้านแล้ว
ครับ
เราก็อยู่ก็เปลี่ยนชีวิต จากพี่น้องทุกคนที่คนจนๆ
ครับ
จากเริ่มต้นมาจากศูนย์
ครับ
เลยก็เกิดมาปัจจุบันนี้ก็
จากไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เป็นธรรมดาธรรมดา
ก็เดี๋ยวนี้ชาติก็ซื้อที่ดินไว้ก็
ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบ้านกันนะ
ครับ
ไปดูตามมาดูบ้านกัน อันนี้กระต๊อบอันนี้บ้านใหม่
ที่ปลูกใหม่เราก็อยากได้เมื่อไหร่ เราจะมีบ้านอยู่เดี๋ยวความคิดของเราเราจะทำอย่างไร
อ่า
เลยผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีบ้านปลูกบ้านได้อะ
ครับ ครับ
ไม่เคยคิดเลย
ครับ
เลยคิดว่า ปัจจุบันแนวนี้คงจะอยู่แบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
เลยก็มาซื้อเกษตรพัฒนาที่ชีวิตทวีคูณขึ้น ทวีคูณขึ้นตลอด
ครับ
ตรงนี้ไหมยืน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ไหม โอเค นะครับ ก็อันนี้ก็หลังจากที่ซื้อรถเกี่ยวมาเข้ามาในร่มหน่อยครับ
หลังจากซื้อรถเกี่ยวมาแล้วก็จากซื้อเกษตรพัฒนามา
ครับ ครับ
2 คัน 3 คันแล้ว
ครับ
พอตั้งตัวได้
ครับ
ก็มาซื้อรวมได้8 คัน
ครับ
แล้วก็ปลูกบ้าน
ได้บ้านหลังนี้
ได้ปลูกบ้านแล้วก็ซื้อที่ดินไว้
อ่า
อย่างทุกคนก็ชีวิตของผมก็ไม่เคยที่จะคาดคิดว่าหนึ่งจะมีที่ดิน300 ไร่
ครับ
สองไม่คิดว่าจะมีบ้านอยู่
จะมีบ้าน นอก
สามคิดว่าจะไม่มีรถเกี่ยว
นอกจาก นอกจากบ้าน
อยู่ตรงนี้
นอกจากที่ดิน ฐานะทางสังคมเห็นว่าเป็น
เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับฐานะทางสังคมก็มีความรู้
ก็ ความสามารถไป
แล้วก็เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ที่ไว้วางใจของพี่น้องประชาชน
ท้องถิ่น ใช่ครับใช่ครับ
เลย
ก็อันนี้แหละครับเป็นตัวอย่างทำไมผมถึงมาหาพี่สมหมายนะครับว่า เพราะว่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า ไม่ว่าจะกี่ปี คุณพี่สมหมายกับเราก็ยังคง
ยังอยู่เหมือนเดิมเกษตรพัฒนาอยู่เคียงคู่เราจะอยู่ตลอด
ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับไม่ได้ว่า ซื้อเสร็จแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไม่ต้องเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มันของเกษตรพัฒนาจริงๆแล้ว
เราก็ยังคบหากันอยู่เหมือนกับวันแรกที่เราเจอกัน
ยังอยู่ ตั้งวันที่ซื้อ
วันที่ซื้อ
แต่วันที่
ครับ
เริ่มต้นรู้จักกันก็ถึงณวันนี้
ครับครับ ถึงณวันนี้
แล้วก็เกษตรพัฒนาก็
ก็ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เคียงคู่กับพวกเรา
ยังอยู่ตรงนี้
แล้วก็การเจริญเติบโตของเกษตรพัฒนาก็จะพัฒนาขึ้น
ครับ
ให้ดีกว่าเดิม
ครับครับ
แต่ผมจะฝากไว้กับเยาวชนรุ่นหลังน้องๆและลูกหลานนะ
ครับ ครับ
ถ้าท่านจะซื้อถ้า ของจะคิดว่าจะทำเป็นรถเกี่ยวเกษตรพัฒนากู้เปลี่ยนชีวิตของ
ก็ ครับ ครับ
ลูกหลานขอให้
ครับ
ฝากไว้ เป็นของเกษตรพัฒนาท่านไม่ผิดหวัง
ครับคือ ครับก็รุ่นไอ้หนุ่มไวไฟนะครับตอนนั้นที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ย วัตถุประสงค์ก็คือว่าลูกไอ้หนุ่มไวไฟเนี่ยคือลูกชายคนโต มันขยันขันแข็ง มันทำงานไม่หยุดเลยเห็นไหม มันวิ่งเร็ว มาเมื่อกี้จับเวลาตอนเอาข้าวออกเนี่ยเนาะ เราเคยไปจับเวลารถรุ่นอย่างเงี้ยนะครับรถรุ่นเดิมเนี่ยผมก็แปลกใจว่ารถรุ่นเดิมของลูกค้ารายอื่นนะครับ6นาทีต่อถัง รถเจน6เนี่ย4นาทีกับ50วินาที แต่รถคันนี้5นาที ต่างกันเพียง10วินาทีทำได้ยังไงอ่ะ24ปีแล้ว
ที่ตรงนี้การ 24 ปีของเกษตรพัฒนานี่เราคิดแก้ไขระบบของ โครงสร้าง body ทุกส่วนเนี่ย
อืม
ของเขามาตรฐานอยู่แต่เพียงเราแก้นิดเดียว
อืม
ว่าการปล่อยจังหวะของข้าวปลายต้นปลายเป็นอย่างไร
อืม
ช่วงแค่นี้เอง
อื
แล้วมันจะแก้ได้ง่ายโดยที่ไม่ต้อง
มอืม
ไปหาช่างหาอะไรเลยแล้วพอเราใช้เราจะรู้
อืม อืม อืม
ถ้าพี่น้องเราฝากเยาวชนว่าเราใช้วันนี้เราจะรู้พรุ่งนี้
ครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่คิดว่า กำลังมองหา รถเกี่ยวที่จะมาเป็นอาชีพใหม่ หรือเคยใช้รถเกี่ยวแบรนด์อื่นมาแล้วผิดหวัง เนาะ
ก็
ก็ลองมาดู
ขอให้มาลองดูเกษตรพัฒนา
แทมโก้เกษตรพัฒนา
ท่าน อย่าเพิ่งไปซื้อ
ครับ
ผมบอกท่านไปซื้อเลยหรือโทรมาคุยกับผมมาดูรถผมนี่รถ24 ปี
ครับ
รถ24ใช้งานมา24 ปี
แหมโทรมาคุยไม่ให้เบอร์เลยอะ
ปัจจุบันถึงณวันนี้
<laughs> เบอร์อะไร
มาได้เลย ก็เบอร์ผมก็เบอร์093 2355 แล้วก็355 ถ้าท่านสนใจโทรมาได้เลย
093 2355 355 โทรมาปรึกษา
เนี่ยคุยมาปรึกษาเลยรถเกษตรพัฒนาเป็นไงว่าโฆษณาให้โรงงานหรือเปล่ามีส่วนได้ส่วนเสีย <laughs> ผมไม่ไปโฆษณาผมอยากได้ให้พี่น้องเกษตรกรและ
นี่
เยาวชนเนี่ย
คืออยากจะให้ เหมือนกับว่าเราเติมน้ำดีเข้าไปในสังคมเนาะ พอคนทำงานสำเร็จเพิ่ม ตัว GDP ของประเทศก็เพิ่ม เนาะใครก็ได้ที่สำเร็จเขาก็ มีชีวิตที่ดี
ก็ขอฝากไว้ครับ
เราก็แค่นั้นแค่นั้น
ก็ขอฝากไว้เด็กเยาวชนรุ่นหลัง
ครับ
มีความคิดความสามารถมีปัญญามีสติมีปัญญาพวกเด็ก
ครับ
เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยจบปริญญาตรีปริญญาโทผมแค่จบป
ครับ
.6 ผมยังมีความสามารถยังแก้ไขปัญหาและเอามาคิดประยุกต์
ครับ
จากของที่เดิมๆเพราะเครื่องบนรุ่นนี้จะหาไม่ได้แล้ว
ครับ
มีน้อย
อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะครับว่า
ไม่มีใครผลิตหรอก
อาชีพรถเกี่ยวข้าวเนี่ยความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีเนาะ
ไม่ต้องจบ
จบป .6 ป .4 ก็
ไม่ต้องอะไรก็ได้ไอ้ท่านมีความคิดความสามารถได้รู้
ทำได้ นะแต่ขอให้มีความรับผิดชอบ ให้เรียนรู้
ให้ดู
ให้ขยันขันแข็ง ให้คุณมีให้มีคุณภาพ ก็สามารถสำเร็จได้
แต่ผมก็ไม่รู้แน่ใจผมนะ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าผมจะฝากไว้ว่า ถ้าใครคิดได้จะตรงนี้สำคัญที่สุด ถ้าให้คิดเป็นให้ท่านเก่งขนาดไหนถ้าท่านเดินทางผิด
ครับ
ถ้าไปซื้อแบรนด์อื่นผมไม่รู้แต่ของผมผมไม่เคยผิดหวังผมถ้าอย่างนั้นผมไม่ได้อยู่20 กว่าปีหรอกรถผมอะ
24 ปีนะครับจากกระต๊อบ มาเป็นบ้านหลังนี้
จากเริ่มต้นมาก็กลายเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น8 คันแล้ว ก็อยู่มาตรฐานอยู่คลองตำบลอยู่เนี่ย
ครับ คลองตำบล
คลองตำบลอยู่เนี่ยแล้วลูกค้าของเราก็จะไม่หายไปไหนเพราะคุณภาพรถมันดี
ครับ ครับ
ผมจะฝากไว้ว่า
มาเลยมาเลยมาเลยไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามามาเข้ากล้องหน่อยมาเข้ากล้องหน่อย
เหมือนกับเราซื้อทองคำพูดง่ายๆไม่หายถ้าซื้อเกษตรเหมือนซื้อทองคำนะ
มาน้องมาน้องมา
ไม่เสียไม่ละลายไปไหนด้วยครับทองคำแท้ด้วย
ครับ
ผมบอกตรง ไม่ได้
ก็ยัง
ไม่คุยนะ
ไงท่านได้มีรถของเราแล้วนะครับ ก็คือว่าอย่าไปดัดแปลงนอกเหนือเนาะมีอะไรก็ถามปรึกษาโรงงาน
ใช่
หรือไม่ก็ซ่อมให้มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ซ่อมให้อยู่ในสภาพเดิม
ให้สภาพเดิม
ก็
รับรองว่าก็เหมือนกับพี่สมหมายเนี่ย24 ปี ก็ยังพลิ้วอยู่ ไม่มีเสียง
มีเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเสียงไม่เปลี่ยนภาพ
เครื่องยนต์ยังตัวเดิม
คุณภาพเครื่อง ยังตัวเดิม
เครื่องยนต์ยังตัวเดิม
20 กว่าปีใครใช้อ่ะ ยัง195อยู่ ก็เปลี่ยนกันไป 300 200 แล้ว
ไม่ต้อง 260 แรงไม่ต้อง 300 แรง
ไม่ต้องรอ เพราะว่าความมาตรฐานนะของเกษตรพัฒนามันไม่ได้มันถ้าเป็นแบรนด์อื่นผมจะบอกว่าต้องใช้200 กว่า
ครับ
ถ้าตัวนี้ไม่ต้องไปใช้สูงหรอกเขาต้องเป็นของเกษตรพัฒนา
ครับ ครับครับก็ อันนี้เป็นรายการแทมโก้สัญจรนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ พามาพบกับลูกค้าเก่า เพื่อให้เห็นว่า แทมโก้เกษตรพัฒนานะครับเราก็ ผลิตรถคุณภาพ แล้วก็มีการพัฒนา แล้วก็ดูแลลูกค้า กี่ปี เราก็ยัง มีความสัมพันธ์มีการรู้จักมีการติดต่อกันเหมือนเดิมอยู่
เหมือนเดิม
นะครับก็ร่วมกันที่จะก้าวเดินต่อไปเพื่อพบความสำเร็จ ในที่อยู่ในอนาคตข้างหน้านะครับอย่าลืมว่าการลงทุนซื้อรถเกี่ยวก็คือการซื้อเครื่องมือทำอาชีพ เป็นการลงทุนในอนาคต ไม่ใช่ซื้อเครื่องประดับเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะ ใช้จะเลือกซื้อก็ขอให้พิจารณานะครับให้รอบคอบ ตัดสินใจให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าโอกาสกับเวลาเมื่อผ่านไปแล้วก็จะไม่กลับมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สมหมายครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ